안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพรนภา จิตต์สามารถ ชื่อเล่นชื่อเจน อายุ 19 ปี ดิฉันเกิดวันที่ 17 พฤษภาคม พศ 2549 ค่ะ ดิฉันจบมาจากโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยจากจังหวัดอยุธยาค่ะ จบด้วยสายการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ค่ะ เกรดเฉลี่ย 6 เทอมของดิฉันได้ 3.81 ค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันก็ศึกษาอยู่คณะพยาบาลศาสตร์ จากวิทยาลัยพยาบาลพระบรมราชชนนีชัยนาทค่ะ งานอดิเรกที่ดิฉันชอบนะคะ ก็จะมีการดูซีรีส์แล้วก็ฟังเพลงค่ะ ส่วนกีฬาที่ดิฉันชอบก็ในตอนนี้นะคะ ก็จะมีบาสแล้วก็การเล่นแบดค่ะ ความสามารถพิเศษของดิฉันนะคะ คือการสวดมนต์แปลบาลีอังกฤษได้ค่ะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ To the precious one, the Lord who fully explained perfect enlightenment ขอบคุณค่ะ.